สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับ Happy English by KruSomsri ครับ
ค่ะ
คุณครูครับ
จ้ะ
เอาเลยไหมฮะ
อืม
ผมมีเรื่องอยากจะถามครับ
ว่า
คำว่าบันดาล
อืม
บันดาลเนี่ย มีคนบันดาลให้เรามาใช่ไหมครับ
บันดาลและบันดาลสำหรับหนุ่มคิดว่าแปลว่าอะไร
ผมว่าบันดาลเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ที่ก่อเกิดขึ้นมา
อืม
จากอะไรสักอย่างหรือเปล่าฮะ จากใจเราหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ แสดงว่านะแยกรากศัพท์ได้เก่งมาก
ครับ
เพราะคำว่าบันดาลใจภาษาอังกฤษเนี่ยมาจาก inspire
ครับผม
inspire spire แปลว่าลมหายใจ
ครับ
in ก็แปลว่าใน หายใจเข้าไปข้างในก็มีแต่การกระทำของเขาเป็นแม่แบบ
ครับ
แสดงว่าเขามาทำให้เราหายใจเป็นสิ่งที่เขาทำคือเขาบันดาลใจเรา
อ๋อ
เหมือนกับเวลาทานยา
ครับ
ข้างกระป๋องยาจะเขียนคำว่า
ครับผม
MFD
M F
D
D
กับ EXP
E X P
หนุ่มทานยา หนุ่มจะดูตัวบนหรือตัวล่าง
ผมดู EXP ครับ
อ่า
Expert
ไม่ใช่ แสดงว่านี่ทานไปกี่กระป๋องแล้ว
ครับ หลายอยู่นะครับถึง Expert
และ เคยเคยทานยาที่ EXP สองพันสิบ ไหม
เคยครับ
ถึงได้เป็นแบบนี้
<laughs> ไม่เคยแหมหมดอายุ
เออเก่งมากใช่ expire แปลว่าหมดอายุ
หมดอายุ อันนั้นมันหมดอายุใช่ไหม ครับ
MFD นี่คือ manufacturing date
ขออีกทีได้ไหมฮะ
manufacturing date
แปลว่า
วันผลิตค่ะ
อ๋อวันผลิต
expire ตัวนี้มาจากหายใจออกไปหมดก็เลยแปลว่าสิ้นใจหมดอายุนั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ แต่วันนี้เราจะพูดเรื่อง inspire
inspire
บันดาลใจ
ครับ
พี่หนุ่มเองคงมั่นใจค่ะ ว่าบันดาลใจน้องๆหลายคนเลยค่ะ
ครับ
ลองดูนะคะคำว่า inspire inspire บันดาลใจค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ Speak properly, apologize rapidly, forgive quickly, evolve your being and inspire others. Speak properly, apologize rapidly, forgive quickly, evolve your being and inspire others. นั่นก็คือเขาสอนให้เรา speak properly ค่ะ
ครับ
พูดจาให้เหมาะสมให้ถูกกาละและเทศะค่ะ
ครับ
Apologize rapidly คือรีบขอโทษให้เร็วไวค่ะ
อื
ส่วน forgive quickly นั่นก็คือให้อภัยให้รวดเร็วค่ะ
ครับ ให้ ครับ
และ evolve your being พัฒนาตัวตนวิวัฒนาการให้เกิดขึ้นค่ะ และสุดท้ายคือต้อง inspire บันดาลใจให้คนอื่นด้วยค่ะ
นอกจากจะบันดาลใจให้ตัวเองแล้วเนี่ย ต้องมีแรงบันดาลใจไปถึงคนอื่นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ นั่นก็คือเรารับแรงบันดาลใจจากผู้อื่นมา และส่งแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นต่อไปค่ะ
ครับ กลับมาพบกับ Happy English by ครูสมศรีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by ครูสมศรีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ